สวัสดีครับมาทำเมนูอร่อยๆทานกันดีกว่านะครับวันนี้เป็นเมนูหมูทอดราดซอสแม็กกี้นะครับผมเรียกว่าทานกับข้าวสวยหรือว่าทานกับผักสลัดก็อร่อยนะครับผมนี่ครับทำน้ำซอสราดแล้วนะครับผมนี่ครับสังเกตว่าหมูนุ่มมากครับผมเพราะว่าต้อมหมักค้างคืนนะครับเพื่อนๆ อ่าวัตถุดิบนะครับก็จะมีกระเทียมสับนะครับผมแล้วก็มีส่วนของหมูนะครับหมูก็ใช้หมูเนื้อแดงติดมันนะครับเพื่อนๆล้างให้สะอาดนะครับผมด้วยเกลือขยำขยำแล้วก็ล้างน้ำเปล่าหลายๆน้ำนะครับและก็หมักด้วยน้ำมันหอยหน่อยหนึ่งน้ำมันพืชนิดนึงแล้วก็ซอสแม็กกี้สูตรหมักนะครับอ่านะครับแล้วก็หมักทิ้งไว้ค้างคืนหรือว่าถ้าไม่มีเวลาก็สักหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงก็ได้นะครับอ่าส่วนผักอันนี้ก็จะเป็นสลัดผักที่เหลืออยู่ในตู้เย็นนะครับจะมีแตงกวานะครับผักกาดหอมอ่านะครับผมและก็กะหล่ำปีนะครับส่วนเครื่องปรุงก็จะมีซอสแม็กกี้นะครับทั้งสูตรผัดและสูตรหมักนะครับผมมีน้ำมันหอยมีน้ำมันงามีพริกไทยป่นมีน้ำตาลทรายนะครับอ่าแล้วก็มีส่วนของน้ำตาลมะพร้าวด้วยนะครับแอตตอมใช้น้ำตาลมะพร้าวนะครับอ่าอันนี้ก็มาลงมือทำกันเลยนะครับอ่าใส่น้ำมันไปหน่อยแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอมนะครับ อ่าเดี๋ยวจะทำอย่างไรนะครับเพื่อนๆคอยดูนะครับ เดี๋ยวจะมีการทำน้ำซอสราดด้วยนะครับ อ่าพอกระเทียมนะครับเริ่มหอมได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่เนื้อหมูลงไปนะครับ เดี๋ยวจะใส่เนื้อหมูลงไปแล้วนะครับผมนี่ครับ อ่านะครับ ความหอมเริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่เจียวกระเทียมแล้วนะครับชวนหิวแล้วนะครับ <laughs> อ่าบางทีเราทานเผ็ดเราก็เบื่อใช่ไหมครับอ่าเปลี่ยนรสชาติบ้างนะครับสำหรับเมนูนี้ก็จะรสชาติออกเค็มๆหวานๆนะครับเพื่อนๆอ่าอร่อยนะครับเด็กเด็กๆทานได้นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ก็ทานได้ดีเลยนะครับไปทำขายก็ได้นะครับ อ่าแล้วก็เติมเครื่องปรุงอีกนะครับไม่ต้องเติมเยอะนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราหมักไปแล้วนะครับอ่าเติมน้ำมันหอยไปหน่อยนะครับผม อ่าแล้วก็ซอสแม็กกี้ฝาเขียวฝาเหลืองนะครับ ซอสแม็กกี้ก็มีขายในตะกร้าสินค้าของแอตตอมด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลาไปช้อปปิ้งนะครับก็มาสั่งซื้อใน Shopee ได้เลยนะครับ อ่าซื้อทิ้งไว้หลายๆขวดนะครับอ่าไว้ทำกับข้าวนะครับ อ่าเราจะผัดเราจะคั่วไปเรื่อยๆนะครับให้หมูเขาสุกแล้วก็แห้งนะครับ ตาเติมน้ำมันงาไปนิดนึงนะครับ ให้ความหอมนะครับเพื่อนๆถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ เมื่อกี้ต้อมเหยาะลงไปหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยป่นนะครับ ผัดคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับ ให้เรียกว่าให้แห้งเกรียมเลยนะครับ สังเกตว่าชิ้นของหมูนะครับจะมีความนิ่มความเด้งนะครับผม หมูนะครับถ้าหมักนานยิ่งยิ่งนุ่มนะครับหมักโดยวิธีธรรมชาตินะครับไม่ต้องไปใส่ผงหมักอะไรอย่างนี้นะครับ อ่าแล้วเราก็ตักขึ้นนะครับพอเขาได้ที่แล้วพอมีความแห้งแล้วเราก็ตักขึ้นไว้นะครับ อ่าให้เขาเย็นหน่อยนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวเรามาทำน้ำซอสแม็กกี้กันเลยนะครับ อ่าก็เราจะใส่น้ำต้มสุกลงไปหน่อยนึงแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะครับอ่าแล้วก็หยอดซอสซอสแม็กกี้ลงไปนะครับฝาสีเขียวนะครับ อ่า คนให้น้ำตาลละลายนะครับ เดี๋ยวเขาจะเป็นฟองขึ้นมานะครับนี่ครับนะ คนเรื่อยๆเลยนะครับระวังไหม้ด้วยนะครับผม อ่าพอชิมรสชาติได้ที่แล้วมีความเค็มหวานนะครับเราก็ตักมาราดบนจานนี้เลยนะครับเรียกว่าเป็นน้ำขลุกขลุกคลิกๆนะครับผมน้ำขลุกขลิกครับผม อ่าเนื้อหมูก็นุ่มนะครับหอมอร่อยนะครับ นี่ครับ ไม่ว่าจะทานกับข้าวสวยนะครับหรือว่าทานกับสลัดผักได้เลยนะครับสลัดผักก็จะมี น้ำสลัดน้ำข้นและก็น้ำสลัดน้ำใสนะครับหรือว่ามายองเนสก็ได้นะครับผมอ่าแล้วก็บีบมะนาวลงไปนะครับเพื่อนๆอ่าแล้วก็มีนี่ครับอ่ามีผักกาดหอม อ่าหอมหัวใหญ่กะหล่ำปีนะครับแล้วก็แตงกวานะครับผม แล้วก็บีบมะนาวไปหน่อยนะครับให้ความหอมความเปรี้ยวหน่อยๆนะครับ อร่อยครับอร่อยเด็ดเลยนะครับเป็นเมนูสุขภาพอีกหนึ่งเมนูนะครับ เพราะว่ามีผักเยอะ <laughs> อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องและกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เมนูอะไรดีๆเคล็ดลับอะไร สวัสดีครับ